สวัสดีครับ พบกับผมช่อง CEL Sport นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวช่องทำมังงะนะครับผมใครที่เป็นสายมังงะ อ่านมังงะหรือว่าอะไรนะครับ มาดูนี่ได้นะครับผม ชื่อว่าช่องว่าแซงท็อปมังงะนะครับผม เนี่ยนะครับฝากไปกดติดตามให้เขาถึง100,000ด้วยนะครับผมถ้าช่องนี้ถึง100,000เนี่ยจะดีมากเลยครับเพราะเขาเป็นช่องที่ทำมังงะนะครับผม ถ้าพี่แซงท็อปมังงะนะครับผมผ่านมาดูคลิปนี้หรือผ่านหรือไม่ดูก็ได้ หรือว่าใครก็ได้ช่วยแชร์ไปให้เขาก็ได้ บอกว่าผมขอพูดเลย ผมเป็นผู้ติดตามแรกๆนะครับผมชื่อช่องเก่าผมชื่อว่ามังงะสนุกจังเลย เพราะผมดูคลิปพี่รู้สึกผมมันชอบมากเลยครับถ้าพี่มาฝากมาดูคลิปนี้ผมชอบคลิปพี่มากเลยนะ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้พี่นะ ชื่อว่าช่องว่าแสงทองมังงะใช่ไหมเขาก็จะมีมังงะแนวหลากหลายนะครับผมนี่ประมาณนี้หลากหลายเลยที่ผมชอบก็คือเทพยุทธปะทะซุปเปอร์ฮีโร่นะผมชอบมากเลย ถ้าใครชอบเรื่องไหนก็มาแชร์กันใต้ล่างคลิปนี้ ได้นะครับผม ไม่ก็ผมชอบเรื่องนี้ด้วย เนี่ยอะไรนะ เจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมครับผมดูนะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นช่วงโควิด ตอนนี้ก็ดูอยู่ แต่ว่ามันเริ่มจะสอบปลายภาคแล้ว ใครที่สอบปลายภาคนะครับผมเมนไว้ใต้นี้เราเหนื่อยกันไหมครับ เพิ่งสอบไอ้นี่มาเสร็จเราจะสอบปลายภาคแล้วอู้ปวดหัวมากเลยทุกคน วันนี้เราก็ มีประมาณเท่านี้ฝากไปกดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะครับผมชื่อช่องว่าเหมือนเดิมนะก็คือ CEL Esport นะครับผมไปกดติดตามแล้วกดไลค์ให้แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเราจะมารีวิวช่องไหนต่อขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอดเมื่อถึงผู้ติดตามเรามีแค่ไม่กี่คนแต่ขอ อวยพรให้พี่แสงทองมังงะนะครับผม ขอให้ถึงผู้ติดตาม100,000 คนภายใน ไม่ได้กี่ปีอะ <laughs> เราก็ชั่วเกินไป เยอะ ไปก่อนนะครับทุกคน